ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 3 มิถุนายน พ.ศ. 2568กราบสวัสดี FC ทุกๆท่านและกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ ที่เกียรติเข้ามารับชมคลิป เข้ามาอุดหนุนและเข้ามาติดตามทางช่อง Ucพระโคซิ่ง101ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ กะมีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับ เป็นวัว ส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรก เรากะบริการ เก็บเงินปลายทาง นอกเหนือจาก 200 กิโลเมตรทางช่องก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศได้ครับพี่น้องครับ พอแต่ พ่อแม่พี่น้องมัก พูดคุยกันลงโต กะโทรมาหาผมเลยตลอด 24 ชั่วโมงครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัว ตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องครับ ครับวันนี้หันมาเมืองงัวครับ งัวกะ มีอยู่ชุดเดียวครับพี่น้องครับ เป็นชุด5 ตัว 5 ตัวในราคา 22,000 บาทครับพี่น้องครับ ประกอบด้วยงัวแบบไรเนี่ยครับ ประกอบด้วย งัวแม่ลูกเมียแล้วก็ งัวผู้รุ่น อายุ 6-7 เดือนแล้วก็ งัวแม่สาวน้อยอายุ 4 เดือน เดี๋ยวผมไล่ไปครับพี่น้องครับ นี่ครับแม่ลูกเมีย แม่ลูกเมียลูกตัวที่สองนี่ครับ แม่สูงไว้35 บวกด้วยครับ ตัวแม่เพิ่นโค้งสร้างไงเลยครับพี่น้องครับ โค้งดีให้ว่าโค้งดีครับ นี่ครับ ไปลูกไป แขนลากขาเกิ้งนะครับไม่มีตำหนิยังครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นอายุเดือนกว่าครับพี่น้องครับ นี่ก็ ตัวผู้ ไทยไงเรียนว่าไทยไงซะเนาะครับ นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับตัวหลังเนี่ย อายุ 11 เดือน แล้วก็ตัวผู้ ไทยไงบามัน ตัวนี้ครับ ตัวแดงเลยกับเปียกเนี่ยอายุ 8 เดือนนี่ 7-8 เดือนครับได้ครับง้อครับ แล้วก็ตัวไล่อายุ 4 เดือนเป็นแม่สาว นี่ครับในราคา 22,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรมา 065-207-6884 พิกัดอย่างที่นำเรียนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดส่วนงัวผู้3 ตัวนี้เพื่อท่านใดอยากได้ไปขุนผมขายยก ในราคา 18,000 ครับเฉลี่ยตัว 6,000 บาทขายเนื้อได้ครับ เอาไปขุนได้งัวผู้รุ่นอายุขวบกว่านี่ครับ นี่3 ตัวนี่ครับเนื้อพ่อเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เปิดขายนะครับงัวผู้ มีแต่ นายห่าง โทรมาสั่งให้เก็บไว้ให้ครับเชียงเหนียวแถวบ้านก็มารับเอาครับเพื่อพี่น้องอยากได้ไปขุนเนาะครับนี่ครับตัวขาวตัวดำแล้วก็ตัวแดงนะครับ 18,000 บาท นี่ครับสั้นๆแต่ว่าได้ใจความชิมนี่ คุ้มค่าทุกชุดครับพี่น้องครับ รับประกันให้ทุกชุด คุ้มค่าเกินราคาแน่นอน นอกเหนือจาก200กิโลเมตร พี่น้องอยู่ จังหวัดใดผมก็จัดส่งให้ได้นะครับพี่น้องครับบ่ต้องห่วงครับ นี่ครับหรือพี่น้องอยาก โทรไลน์วิดีโอคอลไลน์ มาชมกับเบอร์โทรผมแหละครับเป็นเบอร์ไลน์ครับแต่ว่าก่อนสีโทรไลน์ ก็ต้องโทรมาแจ้งเตือนก็ ผมก็นะเพราะว่าไลน์ผมมันบ่เด้งนะครับพี่น้องครับ นี่ครับแมวพวกนี้มันก็เป็นแมวไทยกลางไทยใหญ่เหมือนเราครับพี่น้องครับ ชุดคุ้มค่าแน่นอนครับฝากไว้สำหรับสำหรับคลิปนี้จะไว้ในเรื่องตัวนี้ครับกราบสวัสดีครับ